โย่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na-Han นะจ๊ะวันนี้ก็มาเป็น EP ที่เท่าไหร่แล้ว EP ที่ 3 นะครับ EP ที่ 3 ก็ตามต่อกับ EP ที่แล้วก็คือที่เราสร้างฟาร์มตัวนี้ไปนะฮะสร้างฟาร์มตัวนี้แล้วก็ลดจำนวนประชากรของสัตว์เลี้ยงของเรานะครับอันนี้เราฟาร์ม อะไรนะฟาร์มชาวบ้านต่อไปเราก็จะเป็นฟาร์มเหล็กนะครับวันนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับมีอะไรเสนอก็พิมพ์มาไว้ได้นะจ๊ะไป ลุยวันนี้เราจะฟาร์มอะไรดีฟาร์มเหล็กแหละที่เราต้องทำแต่เราต้องไปหาแครอทอ่ะเราไปหาแครอทที่ไหนได้บ้าง เราพายเรือไปหาแครอทกันครับเดี๋ยวเราไปหาหมู่บ้านใหม่ก่อนเราค่อยกลับมาที่นี่ มันจะมีหมู่บ้านใกล้ๆเรามา นี่ไง ตรงนั้น โอ้โหของก็เต็มเลย กินข้าวก่อน กระบองเพชรเราไม่เอา แลกของกัน เราไม่มีที่เก็บแครอท เดี๋ยวนะเราวาร์ป มาเก็บของก่อน เราจะได้ฟาร์มได้เต็มที่ เราจะอาวุธมาอย่างเดียว ข้าวของเครื่องใช้สำคัญสำคัญเอามาให้หมด นี่เก็บไว้ ขวานจะแตกแล้วเอาไปมีอะไรไหม โอเค วาร์ปกลับจุด หนังสือมันเอาไปทำอะไรอ่ะ นี่เราเข้าแล้ว รูทของก่อน โอ้โอ้โอ้ อย่าลอกเลียนแบบนะจ๊ะ ฟาร์มแกะ แสดงว่าตรงนี้ต้องมีอะไรใช่ไหม ได้แครอทแล้วจะเอาแครอทไปปลูกนะจ๊ะ นอนก่อนนอนก่อน เมืองมันใหญ่มากเลยตรงนี้ อ้าวเราเข้าทางไหนบ้างอ๋อ หาทางเข้าบ้านไม่เจอ เรียงของกัน จะมีอะไรก็ลง ลูกไปอาบน้ำกันหรอ เล่นปลากลัวอยู่ปะเนี่ยกระโดดข้ามรั้วน่ะ เราก็อยากได้ลาวาอยู่นะ เราเอาลาวามาใส่ของที่บ่อลาวาเอามาเก็บเอามาทำลายของที่เราไม่ได้ใช้ของใกล้แตกน่าสนใจน่าสนใจ
One eternity later.
ไปเราก็ได้ของมาพอสมควรแล้วล่ะ ชอบไม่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 ชอบ มันฝรั่งมันปลูกได้ไหม เอ้าได้วะ เอ้า เดี๋ยวนะ มันมีเหล็กอยู่ไหม ว้ายมีเหล็กก้อนเหรอ ไม่ใช่อันนี้เนี่ย เหมือนเธอจะอยากนอนนะ <coughs> ฝรั่งอ่ะ บ้าบอ มีเหลือไหมเนี่ย ขอปรับขอแต่งนะ โอ้ยพอพวกคุณอีก ให้ ได้ออกเว้ย สำเร็จ โอ้ยไวหนู อย่าหนีสิจ๊ะ อยู่ในนี้ไป ไหนเช็คของก่อน ไอ้ยามาแววมาแววได้แล้วแจ๋ว แจ๋วกุบแจ๋วกุบ อะไรวะคือแจ๋วกุบ พูดไปเรื่อย มาหาทำเลกัน หาทำเลอย่างเดียวไม่ได้เราต้องไปหาเหล็กด้วย เช้าเราค่อยไปหากัน ต้องเอาพลั่วด้วย ลืมพลั่วไม่ได้เดี๋ยวพลั่วจะตาย เอาหินมา ทำพลั่ว เดี๋ยวเราจะไปตักลาวามาทำลายของก่อน เอาถังไปตักลาวามา ลาวามันเหมือนจะอยู่แถวนี้ปะ เราขึ้นมาข้างบนก่อนเราจะได้รู้ว่าเราต้องอยู่ตรงไหน โอ้โห โอ้ยน่าสนใจไว้ทำนี่ แต่นะถ้าเอาหิน มาขุดมันจะประหยัดกว่าไหม
A few moments later.
มาตั้งไกลยังไม่ได้อะไรเลย นี่ พอเดินปุ๊บมีเสียง เรากลับถิ่นฐานแล้วกัน ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ นั่นคืออีกถ้ำหนึ่งใช่ไหมที่เราเดินเมื่อวาน ใน EP ที่แล้ว แสดงว่า ดูสิ เหลือแค่ข้าวเนี่ยไม่สำเร็จสักที จากทำอ่านไปหา ขี่ม้าดีกว่า ขี่ม้าไปหาของ เหล็กหนึ่งหนังสามหนังเรามีไหมเหล็กเราน่าจะเหลืออยู่นะ เหล็กไปไหนวะหมดแล้ว เหล็กไม่ได้เผาเลย นี่ เอามาเน่เผาก่อน หนัง หนัง เราต้องวิ่งทะลุมิติไป เราเว้นจากการลงถ้ำแป๊บนึง โอ้ยล่อหน้าล่อตาจริงๆเลย เหรอวะ มันจะไม่มีม้าสักตัวเลยเหรอ ตรงนั้นก็หมู่บ้าน ไปทางไหนดีอะ มันต้องมีหีบสิ นั่นไง เกือบไปละเฮ้ย นี่หีบแล้ว เอาสิ กลับบ้านกลับบ้าน เงา โอ้โหเราไปซะไกลเลย เนเธอร์อันนี้คือใช่เอาไปทำดาบป่ะเพื่อนๆ ใช่อันเดียวกันไหม ได้เป็นอะไร ไหนขอดูหน่อยสิ ชึบคือก้อนอะไร EP นี้เราฟาร์มชาวบ้านขึ้นมาก่อนนะ เราจะไว้ตรงไหนดีกว่าแมกมา เฮ้ย ข้างบนข้างบนข้างบน นี่ไง บ่อนี้เลย หลายหมู่บ้านมีลาวา แหว่ไปตะนู่น เอ้าอยู่ดีก็ได้ของ ตัวสลับ ตู้สลับนี่นะ โอ้ยเหี้ยน้ำ ยิบเป่งแล้ว โอ้หมดกัน หมดการบ้านเบาเมา ไม่ทั้งหลังเลย มึงจะมาอีกโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้หาน้ำก็ไม่ได้ เกลี้ยงเกลี้ยง โอ้ปล่อยมันพาไหม้ไปเถอะกูไม่ไหวแล้วจะบ้าตายไฟ เหลืออะไรบ้านบ้างเนี่ย ไม่น่าไว้ติดบ้านเลยเอ้า ไงเราบ้านติดไฟ หมดยังเนี่ย หมดยังเนี่ย บ้านกูเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่เหลืออะไรเลย พลาดเอง เอาใหม่ ไม่ได้ละไว้ไกลๆไม่ได้ละ ก็เล่นฟาร์มไก่กูอีก สภาพบ้านเหลืออยู่แค่เนี้ย โอเค โอเคครับผมสำหรับวันนี้คงต้องพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเราพบกันใหม่คลิปหน้าใครที่เข้ามาชมถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วใครมีอะไรที่สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือแนะนำติชมอะไรก็ได้ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้บ้านนะพังปังเพราะฝีมือนะเองแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ